ไอ้หิน
ทำไมพี่หาน
ตั้งแต่วันนั้นที่กูไปล้างแค้น
อืม
ที่ไอ้ขุนทองมันฟันหน้ากูไว้ กูรู้สึกสบายใจยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
มันสะใจจริงๆใช่
ดูไอ้ตุ๊ดน้องมันสิ สลบเหมือนหมาข้างถนนแหมกูคิดก็ยังแค้นใจไม่หายวันนั้นถ้าเจอไอ้ขุนทองนะ มันต้องโดนฟันหน้าสองแผลสองเท่าเลย
ใช่ ทำพี่ไม่ได้ต้องทำน้อง
ดี
มันต้องสะใจอย่างนี้
อย่างน้อย กูก็ได้เมียอีกคนหนึ่งแล้ววะเออ
ใช่ ของตายอย่างเรื่องนี้
ธง
จ๋า
ไอ้หิน
นานๆกลับมาบ้านทีบ้านไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
กูว่านะเดี๋ยววันไหน
ที่เนี่ย ฉันจำได้สนิทตาเลยทำไมอ่ะ
วันดีคืนดีก่อนกูจะย่องไปหามันอีกครั้งหนึ่ง
ก็บ้านพี่หานสุดหล่อไง
เรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้วเราก็อยากเหมือนกัน
แต่บ้านพี่หาน
ว่าไปแล้วนะมันก็แจ๋วดีเหมือนกันว่ะเพื่อน
มิฉะนั้น เราเรียกพี่หานดีกว่า
ฉันว่ามันต้องมาหาเราแน่นอนมันต้องมาแก้แค้น
เธอเรียกสิ ฉันไม่ยุ่ง
พี่หานค
แน่นอน
เฮ้ย
ะ
ไอหิน
เสียงใครพี่หาน
มึงได้ยินเสียงนี้ไหมวะ
พี่หานอยู่ไหม
ไอ้ตุ๊ดมา
ว้ายตายแล้วพี่หาน
โอ้โห
พี่หานคะโอ้โหดูสิรูปหล่อมันเป็นกองเลยเนาะ
มึงดูมัน เฮ้ยอีทองชัย
ทำไมจ๊ะ
นี่มึงยังไม่ตายอีกเหรอวะ
ว้ายคนอย่างธงชัยน่ะตายยาก
กูนึกว่าอ้าว
พี่หาน
มาอีก
มึงพาหมามาด้วยเหรอ
หมาบ้านแกสิ
นี่ อันนี้เพื่อนกระเทยด้วยกัน
ทำหมาน่ารักอย่างนี้เหรอ
อีธงชัย
พูดจาหยาบคายซะแล้ว
จ๋า
กูว่านะ มึงไปอยู่บ้านเฝ้าพี่มึงดีกว่า
ใช่
แหมพี่หานก็นานๆจะได้เจอกันสักทีหนึ่งฉันก็คิดถึงพี่หานพี่หานว่างไหมจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูไม่ชอบ มึงกลับไปดีกว่าอีทองชัย
ถ้าไม่อยากตายอ่ะกลับไปดี
ก่อนที่กูจะมีน้ำโห
พี่หาน
กว่า
ฉันเนี่ยไม่ยังไม่เคยเสียความบริสุทธิ์เลยนะฉันจะมอบให้พี่หานเป็นคนแรกเลย
เฮ้ยอีทองชัย กูพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
พี่หานอะ
อย่ามาเซาซีนะ
หรือมึงอยากให้กูใช้กำลัง
พี่หานอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ
มึงกลับไปอีธงชัย
ฉันไม่กลับ
มึงกลับไป
ฉันไม่กลับ
มึงกลับไป
ไม่กลับ
เอ้ย
มันเอาจริงนี่หว่าพี่หาน
ไอ้หาน
เฮ้ย
เอาไว้ไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ย มึงอะไรเนี่ย
กูคิดว่ามึง คงจะคิดว่ากูเป็นธงชัยคนเดิมใช่ไหมณบัดนี้เว้ยหาน กูธงชัยผู้นี้ จะมาขอล้างแค้นกับพี่กู ที่มึงเคยทำหยำไปเอาไว้ เฮ้ยส่งได้มัน
เฮ้ย
จะมาเอาคืนเหรอ
อีตุ๊ดมึงเอาจริงเหรอ
เจอกัน
กูไม่ชอบสู้คนที่ไม่มีทางสู้ เพราะฉะนั้นดาบของมึง มาเจอกูไว้ความเป็นลูกผู้ชายกัน
นี่มึงเอาจริงใช่ไหม
ระวังตัวนะธงชัย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หิน มึงไม่ต้อง อีกระเทยมันอยากเจอของจริง
วางดาบลง
เดี๋ยวกูจะจัดให้มันเอง
บอกว่าวางดาบลง
ถ้ามึงแน่มึงเข้ามา
เอาตายเลย เอ้ย
ไอ้หาน ก่อนที่กูจะทำอะไรมึงลงไป กูจะขอสาสางบาปนี้ ให้กับพี่กูแผลนี้กูขอ
เฮ้ย เฮ้ย
ไป
เฮ้ยมึงจะพากูไปไหน
มึงไปกราบตีนพี่กู
ไอ้น้องใหญ่
ต้องไปกราบตีนพี่กู
มึงจะพากูไปไหน
ไป
กูไม่ไป
บอกให้ไป
กูไม่ไปไอ้
ไปเหรอ
ไอ้
ไป
ไอ้
ไป
ไอ้
หาน
ไอ้
ไป
เข้าใจ
ไป
ไอ้ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ตุ๊ดเบาๆ
ตุ๊ดเหรอตุ๊ดเหรอ
ไอ้
เฮ้ยใจเย็นลูกชาย
ไอ้หาน
อะไรกัน
มึงมองดู มึงจำได้ไหม ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร มึงจำได้ไหม
ไอ้ กูรู้กูจำได้
มึงจำได้ก็ดี ไอ้รอยแผลที่กูฝากมันไว้เนี่ย นั่นคือความแค้นส่วนตัวของกู แต่ที่กูจิกกลาหัวมาที่นี่ เพราะกูต้องการให้มึงไถ่บาป ที่ได้ทำกับพี่ของกูไว้ สิบนิ้วของมึง ยกขึ้นมากูบอกให้ยกขึ้นมาไง
เอ้ยยกยก ใจเย็นๆ
มึงมองดู
เงียบไปเลยมึงอะ
นั่นอะไรวะ
เท้า
ใช่เท้า สิบนิ้วของมึง จงกราบตีนขอเข้ามาพี่กูเดี๋ยวนี้
ถ้ามันไม่ยอมตัดตัดมือมันทิ้งไป มือคน
เพื่อเป็นการไถ่บาปของมึงครั้งนี้ มึงจะทำได้หรือไม่ได้วะ
กูกราบก็ได้ ทับทิม พี่ขอโทษ
อย่าพี่หาน พี่ไม่ต้องขอโทษฉัน สิ่งที่ฉันได้รับฉันถือว่ามันเป็นกรรมของฉันเอง ฉันคงเคยทำกรรมเอาไว้กับพี่ ฉันจึงได้รับสิ่งที่ฉันเคยทำ ต่างคนต่างไป ฉันอโหสิให้
พี่
ทับทิม
ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ มิต้องการการกราบไหว้ของพี่ กลับไปเถอะ
ทิม ให้พี่กราบเองสักร้อยครั้ง มันก็ยังไม่ลบบาปกรรมที่พี่ทำกับเองได้ ทับทิม เองช่างประเสริฐเหลือเกิน เองไม่โกรธพี่ ถ้าเองไม่รังเกียจพี่ พี่จะขอรับผิดชอบ จะขออยู่กินเป็นคู่ผัวตัวเมียกับเอง
หาน
ทับทิม
พี่หาน
มึงอะ ลองไง
ทิม
กูหาให้
พี่ไม่รังเกียจฉันเหรอ
สู้กับมึงได้ไหม ทะลึ่งทะลึ่ง
พี่ไม่รังเกียจฉันใช่ไหม
เอ็งเป็นคนที่ประเสริฐ เกินกว่าที่จะต้องมารับบาปกรรมอย่างนี้
เอาล่ะ ข้าเชื่อแล้ว ต่อไปนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ข้าธงชัยผู้นี้จะไม่ขอติดใจอีก ไอ้หาน เอ็งจงรักพี่ข้า จงดูแลพี่ข้าอย่างเข้าชีวิต หากไม่ว่าพี่ข้าเป็นอะไรไปอีก ไอ้ธงชัยผู้นี้ จะมาบั่นคอเอง
ธงชัย
ข้าสัญญาไอ้ธงชัย ด้วยเกียรติของกูไอ้หาน ต่อไปนี้กูจะตั้งปฏิญาณตนว่า กูจะเลิกกินเหล้า เมายา เลิกเกเรเป็นอันธพาล กูจะอยู่กินกับทัพทิม อย่างคู่ผัวตัวเมีย เป็นเยี่ยงอย่างของคนทั่วไป ให้ทุกคนก็อิจฉากูสองคนผัวเมีย
กูขอบใจ
พี่หาน
มึงด้วย ก็ทำตัวเกเรทีมึงอะ ไม่ได้แล้วตั้งแต่กูเองแล้ว ผมได้เลิกกลับมากูรักแท้
ทับทิมจ๊ะ
จ้า
ต่อไปนี้ พี่จะรักทับทิม และทับทิมก็ต้องรักพี่คนเดียวนะ
สัญญาจ้ะ
น่ายินดีจังเลยนะเพคะ
เกรงใจท่านป้าจะแย่อยู่แล้ว
น้อย รู้ไหมลูก ยามทรงเครื่องราช สง่างาม เหมือนประภัสสร พระราชมารดาของเจ้า สมกับตำหนักขาวเป็นยิ่งนัก หนูจำเอาไว้นะลูก ทุกอย่างในมโนลม เป็นของลูกแต่เพียงผู้เดียว มาสิลูก
อะไรเต็มไปหมดเลยท่านป้า
นี่น่ะ เครื่องประดับ
เปลี่ยนเลยไปคะเปลี่ยนเลย
เยอะแยะมากมาย
สวยสวยจังเลยอ่ะ
แต่ละชิ้นแต่ละอัน เป็นของพระมารดาที่สะสมไว้ให้กับหญิงนะลูก
หม่อมฉันบุญน้อย ไม่ได้เห็นพระพักตร์เสด็จแม่เลยเพคะ ไม่มีทั้งป้าทั้งองค์รับรองก็เหมือนท่านแม่นั่นแหละเพคะ
น่ารักจริงเชียวเด็กคนนี้ ลูกดูนี่สิลูก พระธรรมรงค์วงนี้น่ะ เป็นวงโปรดของพระมารดา ป้าอยากจะให้ลูกสวมเอาไว้ ติดกายยามคิดถึงพระมารดา
มันจะเหมาะเหรอเพคะเสด็จป้า
ไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะกับลูก ฟังนะ ต่อไปนี้น่ะ ป้าจะสั่งช่างพระภูษา ตัดชุดให้สวยที่สุด
เอาให้เลิศกว่านี้เลยเพคะ
ใส่ซ้ำๆกันแบบที่อยู่บ้านทุ่งโพงามไม่ได้แล้ว
เนี่ยชุดที่ชุดที่มาเนี่ยก็ที่สุดแล้วท่านป้า
ถ้าลูกจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกป้าก็ไม่ได้ห้าม เก็บเอาไว้ดู ต่อไปนี้ลูกจะต้องใส่ วันละชุด
ฮะ
วันละสี
อย่างนั้นเลยเหรอเพคะ
เจ็ดวันเจ็ดชุด เจ็ดวันเจ็ดสีเลยลูก
อย่างนั้นเลยเหรอเพคะ
ก็ใส่มันวันเดียวนั่นแหละเจ็ดสีเจ็ดชุดไปเลยสิเพคะพระเจ้าป้า
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรนะ
หน้าหมันไส้
เดี๋ยวป้าไปจัดการให้
เพคะ
อ๋อซอกันเหลือเกิน
ไม่ต้องตกใจนะลูก
นึกว่าใครที่ไหนพวกบ้านนอก
แม่ชุ หล่อนมาทำไมที่ตำหนักขาวยะ แล้วฉันให้ใครไปตามหล่อนแล้วยังไง
ก็ไม่มีธุระอะไร หม่อมฉันอยากจะมา เพราะว่าอยากจะมาดูหน้าคนบ้านนอกคนหนึ่ง
นี่แม่ชุ จะพูดจาอะไรนะเกรงใจฉันบ้าง อย่างน้อยฉันก็หัวงอก ยืนค้ำหล่อนอยู่เนี่ย ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม ตำหนักขาวเป็นเขตหวงห้าม
เอ้าเหรอ
ถ้าหล่อนไม่มีความจำเป็น ไม่ต้องเข้ามา ไป
ใช่จริงอยู่ ตำหนักขาวเป็นเขตห่วงห้าม แต่หม่อมฉันชุลีพร ก็เป็นพระหลานหลวงเหมือนกัน แต่ทำไมหม่อมฉันไม่เคยได้เข้ามาเลยที่ตำหนักขาว
นี่แม่ชุ มันเป็นเวลาอะไรของหล่อนนะ
ไม่อยากจะรู้
ที่จะมาเปรียบเทียบสิทธิอย่างโน้นอย่างนี้ หล่อนไปซะไป ฉันมีธุระจะคุยกับหลานฉัน
เจ้าป้า
อะไรอีกล่ะ
ก็อยากจะเข้าไปไม่ได้เหรอ
นี่ แม่ชุ
อย่าทำหน้าเอ็กไปนะ
นี่เราอย่ามาทำเสียงดังแถวนี้นะ
ก็ดูมันทำหน้าใส่หม่อมฉันสิไหมคะ
หล่อน หล่อนรู้ไหมว่าหลานฉันนี่
ดูมันสิ
แม่ชุ โถแม่คุณเป็นยังไงบ้างลูก ดูสิ นี่
ไม่ต้องเสียใจเพคะหญิง
หลานฉันตกใจ
หม่อมฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ตัวซีดตัวสั่นไม่หมดแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้ อีชุ ออกไป
จะออกไปเดี๋ยวนี้แล้วเนี่ย
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
เอ๊ะกลิ่นโคลนสาบควายบ้านนอกเหรอ เราลืมไปแล้วหรือไงฮะ ที่ตอนที่ฉันไปรับหล่อนเข้าวังฉันจำได้ว่า ฉันอุ้มหล่อนขึ้นมาจากปลักควาย
ตายแล้วเจ้าป้า เจ้าป้า กล้าพูดแบบนี้ต่อหน้า นางบ้านนอกคนนี้เหรอพี่คะ
นี่คำหนึ่งก็บ้านนอกสองคำก็บ้านนอกคำหนึ่งเขาไม่เคยปริปากว่าหล่อนหล่อนจะไปหรือไม่ไป จะไปหรือไม่ไป แน่
ไปก็ได้
นี่มีสกุลรุนชาติ ให้ตายเถอะ ฉันน่ะเบื่อหน่ายเด็กคนนี้จริงๆเลย ไม่ต้องกลัวนะลูกนะโถแม่คุณดูสิ หน้าตาตกอกตกใจ
เห็นไหมเพคะหญิงของหม่อมฉันน่ะกลัวจนตัวสั่นเลยเพคะ
ก็นั่นน่ะสิคนในเมืองนะมันเป็นอย่างนี้เองละลูกหนูไม่ต้องตกใจต่อไปนี้น่ะทุกตารางเมตร ในวังมโนลมเป็นของลูกลูกจะเดินหรือจะย่างก้าวไปที่ไหนไม่มีใครกล้าสามารถที่จะมาห้ามได้ ถ้าป้ายังมีชีวิตอยู่เอาล่ะลูก
พระใจเพคะ
ชื่นชมแล้วก็เลือกสรรเครื่องประดับเดี๋ยวป้า จะไปสั่งห้องเครื่องให้ทำอาหารอร่อยๆเอาไว้รับหลานเย็นนี้นะลูกนะช่วยกันเลือกนะลูกนะไม่ต้องกลัวใครไม่ต้องกลัวใครลูก
พระใจเพคะป้า ป้าใจดีจริงๆเลยเนาะ
ใส่ดิ ใส่เลย ใส่ไปก่อนสิเอาไปใส่เลยสิอุ้ยสวย สวยมากเลยติดเลยติดติดสิ สวยโอ้ยสวย
สวยปะ
สวยสวยไหมคะสวย สวยมองไงอันสวยเลยใช่ไหม
ไปสิอยาก
สวยปะ
สวยสวย มีสร้อย
ขำเมื่อกี้ขำมากเลยเห็นปะ
ไปก็ได้ก็ดี แหม
โดนไล่ไปโลนปากควาย
เล่นกับใครมาเล่น เล่นกับชุลีพร
มาเก็บมาจากปากควายนะคะ
แน่ โอ้ย พวกอีคังคกขึ้นวอ อีแมงปอติดตุ้งติง ตายแล้ว น่าหัวเราะ
นี่เหม็นปักควายไหม
ใช่
เหม็นกลิ่นสาบปักควายยังก็ไม่รู้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่หยุดทำไม
กูบอกให้หยุดไง
กูไม่หยุด
อย่ามาใช้วาจาแบบนี้ที่นี่ไม่ใช่บ้านนอกที่นี่มันอยู่ในวังจะทำกิริยาอะไรอ่ะ ดูตัวเองด้วย นี่
เธอล่ะดูตัวเองบ้างปะ
กล้าได้ยังไงมาทำกับฉันแบบนี้
ตายเข้าใกล้แล้วเหม็นเนาะเหม็นปักควายเนี่ย
อยู่ไกลๆยังได้กลิ่นเลย
คนบ้านนอก
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แสดงว่ายังไม่รู้ว่าฉันคนนี้เป็นใคร
เป็นใคร
เดี๋ยวก่อนนะขอแนะนำให้รู้จักซะเลย
เชิญ
ฉันเองในนามว่าชุรีพรเป็นพระคู่มั่นของเจ้าพี่รุ่งฤทธิ์ราเมศ กลัวสิ กลัวหมดเลย
อ๋อ
กลัวนะกลัว
คู่มั่นไหมคะ
ไอ้ราชโอรสจอมปลอมนั่นเหรอ กูรู้จักมันดี
อีนี่
ทำไม
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ
กูไม่ถอนสู้เขาไปนะ
เจ้าพี่รุ่งฤทธิ์ เป็น ราชบุตรตัวจริง พูดอะไรแบบนี้ฮะถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ
ฉันรู้จักมันดี ฉันไม่ถอน
บอกให้ถอนคำพูดไง
ฉันไม่ถอน
บอกให้ถอน
ไม่ถอน
บอกให้ถอน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เก่งจริง
ไม่พูด
พูดต่อสิ
อะไร
กูบอกให้มึงพูด
ไม่พูดแล้วเปลี่ยนใจแล้วมีนัด
มีนัดอะไรทำไมมีนัดเร็วขนาดนี้
มึงนัดกับใคร
ก็มีนัดจริงๆเปลี่ยนใจแล้วไม่มีอารมณ์แล้ววันนี้
แต่ฉันมีอารมณ์
เอาเป็นว่า วันนี้ ฉันไม่หาเรื่องแล้วกันฉันไปก่อนนะ
มีนัดกับใคร
ท่านรัฐมนตรีนัดทานข้าว
กูขอสักวันมึงไม่ต้องแดกวันเนี้ย
หิวอะ
หิวใช่ไหมได้เลย
ยิงสู้มาเลยพี่คะ มันนี่ยิงแล้ว ยิงลากมาเลย ยิง
รู้ว่ากูกาลเกตไม่เคยยอมแพ้ใคร ลุกมา
ยิงสู้ไหมคะ
สู้มาเลย
หยุดนะ หยุด
เจ้าพี่
ดอกฟ้า หรือกาลเกต
ฉันอยู่นี่เพคะ เจ้าพี่
ดอกฟ้า หรือกาลเกต
ฉันอยู่นี่ ชุลีพรไง ชุลีพรอยู่นี่
อ้าวชุ
ตาเอ๋ พี่อยู่นี่
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
โอ้ยเกิดเกตอะเกิดเกตไม่ต้องชู
โถ โถโถ
ไม่เอา เจ้าพี่ช่วยชูด้วยนะ
เจ็บตรงไหนมากหรือเปล่า
เจ็บไปหมดเลยเจ้าหมดแล้วเจ็บไปหมดเลยเจ้าพี่ลองดูสิพี่คะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ลองดูสิมันมีรอยฟกช้ำตรงไหนบ้าง
ถ้าหากแม้เจ้าเจ็บมาก
เจ้าพี่ช่วยดูหน่อยสิพี่คะ
ชุรีพร
ดูนิดนึงไม่ได้หรอ
ถ้าหากแม้ว่าเจ้าเจ็บมาก ก็ไปหาหมอหลวงให้เขาช่วยรักษา
ไม่เอาอ่ะ
วันนี้พี่เหนื่อยมามากแล้วพี่เพิ่งกลับเข้าวัง ขอให้พี่ได้พักผ่อน อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซะก่อน แล้วเราค่อยคุยกันใหม่
จริงๆนะเพคะ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
เจ้าพี่จะไปอาบน้ำเหรอ
แป๊บเดียว
หม่อมฉันไปด้วยได้มา
ไปหาหมอเถอะชุ
ไม่เป็นไร
เจ็บไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรแล้วหายแล้วเมื่อกี้หายไปละ
เอาเถอะนะแยกกันตรงนี้ เดี๋ยวขอเวลาส่วนตัวพี่สักนิดหนึ่ง
นิดเดียวนะ
แล้วพี่ก็จะมาหาชุ
จริงๆนะเพคะ
จ้ะ
หม่อมฉันจะไปอาบน้ำรอนะ
ไปดูแลตัวเองเสียให้ดีแล้วอย่ามาก่อเรื่องก่อราวกับใครเขาเข้าเรา
ไม่ก่อเรื่องหรอกก็รอเจ้าพี่ไงอยู่ในตำหนักเจ้าพี่มาหาหม่อมฉันนะ
เดี๋ยวพี่ไปหา
มานะ จะรอ พอเจ้าพี่
ไปเถอะ ไปเถอะ
แค่เนี้ย ก็ไม่ได้ ต้องไปนะ จะรอ
ต้องคอยประคอง
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระบิดา
ถวายบังคมเพคะพระบิดา
ลูกมาขอกราบสักการะ
พ่อฉัน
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 แล้วพ่อเราเป็นใครวะเนี่ย
พ่อฉัน
มันจะจริงเว้ย
เข้ามา
เต็มเต็ม
ผมว่า
โอเคไหม
ผมว่าเราร้องไห้หรอ
ฮะจะถึงขนาดนั้นเชียวหรือ
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระมารดา
ถวายบังคมเพคะพระมารดา
ลูกว่าขอกราบพระมารดา
แม่ฉัน
แม่ฉัน
ฉันบอกว่าแม่ฉัน
ฉันบอกว่าแม่ฉัน
แม่ฉัน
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 ทัดดอกไม้
สวย
แล้วมึงกับกูนี่ใครเป็นแม่วะ
หาไม่ได้
เจ็บไหม
แม่ฉัน
แม่ฉัน
ยัง
ยังยังไม่เข็ดอีก
ปล่อยเขา
หม่อมฉันการะเกด หม่อมฉันเป็นดอกฟ้าของเมืองมโนรม ขำขำอะไร
บอกไป
หน้าขำ
ขำอะไร
พูดอะไรออกมาเนี่ยไม่คิดจะบ้างเลย
ฉันคิดแล้ว
เธอน่ะเหรอดอกฟ้าแห่งวังมโนรม ฉันต่างหาก ดอกฟ้าแห่งวังมโนรม
ฉันน่ะดอกฟ้า เธอน่ะมันกาฝาก
เธอ ฉันดอกฟ้าเธอกาฝาก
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 ฉันดอกฟ้าเธอกาฝากเธอดอกฟ้าฉันกาฝากเธอดอกฟ้าฉันกาฝาก เธอดอกฟ้าฉัน
จะเคลิ้มไปไง
ไงอะ
ฉัน
เคลิ้มไปซะตั้ง
การ์ตูน
นี่
ปัญญาอ่อนจริงๆไม่รู้จะออกทางไหน
ไม่ทักท้วงเลย
ก็หม่อมก็มัวเคลิ้มไปด้วยพะยะค่ะ
จะเป็นชินจังซะแล้ว
ฉันขอให้นาย มากราบขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
ฉันจะไปกราบขอโทษหล่อนเรื่องอะไร
นายหมิ่นเกียรติฉัน
คนอย่างฉันรุ่งฤทธิ์ราเมศ ไม่เคยกราบใคร มีแต่คนมากราบฉัน
กราบซะ
ไม่กราบ
ฉันบอกให้กราบ
ไม่กราบ
ให้กราบ
ไม่กราบ
ไม่กราบนะ
เป็นทีมเรา โอ้หอบ
ทำไม
ยังไง
ฉันฉันบอกมากราบฉัน
ไม่กราบ
กราบฉันเดี๋ยวนี้
ไม่กราบ
มากราบเดี๋ยวนี้
ไม่กราบ
ไม่ กราบแล้ว นี่แน่
ว้าว
เต็มเต็มดอกนี้
ได้ อย่างเงี้ยเอาไปสองคะแนน
เป็นไง
เอาละเสียงแห้งไปแล้วไปโดนอีแง่ไหนเข้าไว้หน้า
ฉันมากราบฉันเดี๋ยวนี้
ไม่กราบ
กราบฉันอยู่นี่
ไม่กราบ
กราบเนี่ย
ไม่กราบ
กราบเนี่ย
ไม่กราบ
ไม่กราบเหรอ
เอาเลยเฮ้ย เร็ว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  เฮ้ย
พระองค์เรียกค่ะ หมดเวลาแล้วจะต่อค้างคืนไหม
ไอ้บ้า
เฮ้ย
ที่นี่มันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ไอ้บ้า
ไม่ใช่
แกอะไรบ้า
ไม่ใช่
ปากคืนมานะ
ไม่ใช่ปิ๊บ
เอาปากฉันคืนมา
เอาปากฉันคืนมา
ปากฉันนั่นแหละเธอคืนมา
อยากให้
คนบ้าคนมีทะเล นี่นะคนบ้า ไปเลย
กระเกต
จะรีบไปไหน
กระเกต
ไม่ได้เจอกูเลย
เดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนกระเกต
ติดตามผลงาน
เดี๋ยวมึงเจอกู
อีกาลเกตมารหัวใจ วันนี้มึงกล้าเข้าสู่วังมโนลม กูจะเอาชีวิตของมึง จะฆ่ามึงด้วยมือของกูเอง ตายซะเถอะมึง
ช่วยด้วยฉันไม่ได้ตั้งใจ จับอีกาลเกตเดี๋ยวนี้อีกาลเกตมันฆ่าฉันไม่ลูกเล็กฉันไม่ได้ตั้งใจมันฆ่าฉันไม่ลูกเล็กอีกาลเกตฉันไม่ได้ตั้งใจ
กระเกต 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 กระเกตกลับมาก่อนกระเกต
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ